สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปอ Ideasolar Shop กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ปอจะมารีวิวอินเวอร์เตอร์ไฮบริด off grid นะคะ ที่มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาว่าคุณปอครับ ผมเห็นในไดอะแกรมที่คุณปอโพสต์ว่าไม่ต้องต่อผ่านแบตก็ได้ มันสามารถทำงานได้เหรอครับค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปอจะให้ทีมช่างนะคะมาแนะนำนะคะ แล้วก็มารีวิวให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ว่าการที่ไม่ต่อแบตนะคะของระบบ Off Grid Hybrid เป็นเช่นไรนะคะค่ะ เริ่มต้นได้เลยนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณบอมค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาสาธิตตัว Off Grid นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ตัว Combiner Box ที่เราดีไซน์ไว้นะครับ ก็คือจะมีพวกแผง มีพวก Surge Protection นะครับ แล้วพวก RCBO เพื่อตัดต่อกับตัว Inverter นะครับ ระบบก็ตามในไดอะแกรมนะครับ ก็จะมีพวกPV input นะครับ แล้วก็ output กลับมาที่ตัว Inverter นะครับ แล้วก็ AC อันนี้คือเรา simulate เป็นว่าเป็นไฟการไฟฟ้าปกตินะครับ ก็จะเข้ามาที่ตัว Combiner Box ก่อน แล้วก็กลับมาที่ AC input นะครับ ส่วน AC output นะครับ อันนี้คือจะออกไปโหลดเลยนะครับ อันนี้เราจะ dummy load โหลดจริงๆที่เราแนะนำให้เป็นพวก แอร์นะครับ ไม่เกิน 1,800 18,000 BTU นะครับ ก็จะกินมาประมาณ 1.6 กิโลวัตต์นะครับ
แต่เดี๋ยววันนี้ปอจะมารีวิวกับกระทะไฟฟ้านะคะค่ะ กระทะไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ กินไฟประมาณ 1,600 วัตต์นะคะค่ะ เดี๋ยวปอจะให้ช่างบอมนะคะ run เปิดเครื่องนะคะค่ะ ซึ่งตอนนี้เรา off PV ไว้หรือเปล่าคะช่างบอม
ตอนนี้เรา off ไปครับ PV นะครับ เราจ่าย AC เข้าอย่างเดียวตอนนี้
ค่ะ แต่ตอนนี้โหลดเรายังไม่ได้ทำการเปิดใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ dummy load นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
เราจะ on load
ตอนนี้ on load แล้วนะคะ
นี่ครับ ตัวนี้นะครับ โหลด output นะครับ อยู่ที่ 1,380 วัตต์นะครับ 1.3 1.38 กิโลวัตต์นะครับ
ค่ะ
ประมาณ 6 แอมป์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ on PV นะครับ มันก็จะกินเหมือนปกตินะครับ มันจะกินเท่ากับขาเข้าของไฟการไฟฟ้านะครับ ประมาณ 1,400 ตัวนี้ 1,300.8 ก็ใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้มันเอาไฟหลวงมาใช้งานปกติใช่ไหมคะ
ใช้มา
ค่ะ
โดยจากไดอะแกรมครั้งนี้ก็คือจากไฟหลวง แล้วก็ไปที่โหลดเลย
หน้าจอ ค่ะ
นะครับ ตามหน้าจอนี้เลย PV ก็ 0 โวลต์นะครับ ตอนนี้คือโหมดที่ไม่ได้ใช้เอา PV เข้ามา
โอเคค่ะ
แบตก็ไม่มีนะครับ ตัวนี้แบตเราไม่ได้ต่อไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ งั้นรบกวนช่างบอมรัน PV ให้หน่อยนะคะ ค่ะ
นี้เราเปิด PV เข้าไปนะครับ
โอเค ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมีเป็นสัญลักษณ์แผงนะครับ โชว์ขึ้นมานะครับ
รุ่นนี้ผสมไฟนะคะ ช่วงกลางวันนะคะ Hybrid Off Grid
ตอนนี้ PV เข้ามา 330 โวลต์นะครับ PV เข้ามา 4 แอมป์ 4.2 แอมป์นะครับ PV ที่ผลิตออกมา 1.4 กิโลวัตต์นะครับ
ค่ะ
แล้วเรากลับมาดูที่ไฟหลวงนะครับ
ค่ะ
ไฟหลวงลดเหลือ 60 วัตต์ ก็คือแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้ไฟจากแผงเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้
ถ้าไม่พอก็จะเอาไฟหลวงเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ เข้ามาเสริมนะคะ
มันจะผสมกันไงครับ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้โหลดอยู่ที่ 1.4 กิโลวัตต์
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเพิ่มโหลดอีกเข้าไปอีก
อ่า
ตอนนี้เป็น 2,000 วัตต์
ตอนนี้คือเพิ่มโหลดเข้าไปใช่ไหมคะ
นะ 2,000 วัตต์
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือแผงเราผลิตได้เต็มที่แค่ 1.5 กิโลวัตต์นะครับ
1.5 1.6 กิโลวัตต์นะคะ
มันเลยต้องดึงไฟหลวง
การไฟฟ้า
มาประมาณ 400 วัตต์
อ๋อ
เพื่อจะมาเสริมนะครับ
ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ตัวสีแดงรุ่นนี้นะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีให้บริการทั้ง 3.2 กิโลวัตต์ ระบบ 24 โวลต์ และ 5 กิโลวัตต์ ระบบ 48 โวลต์นะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ สำหรับใครนะคะ สำหรับลูกค้าที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าคุณปอไม่ใช้แบตใช้งานยังไง ติดตั้งยังไงนะคะ แล้วตัวนี้มันจะไปหมุนย้อนมิเตอร์ไฟหลวงไหมคะ ช่างบอม
ไม่ใช่ครับ ไม่หมุนย้อนครับ เพราะตอนนี้เราดึงเข้ามาเสริมอย่างเดียว เราไม่
อ๋อ ค่ะ
ได้ขนานออกไป
โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้ปอก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ปอคิดว่าหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นแนวทางในการนำไปพิจารณาในการเลือกใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะคะ วันนี้ปอก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามและลูกค้าที่สอบถามปอเข้ามาค่ะ วันนี้ก็ได้ทำการรีวิวให้เห็นกันแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อปอเข้ามาได้นะคะ ที่ Ideasolar Shop ค่ะ สาขาสมุทรสาครกระทุ่มแบนติดต่อปอ 095-629-1691 นะคะ ส่วนสาขาลำพูนติดต่อคุณก๊อฟไปได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 082-888-2738 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ รวมไปถึงเครื่องชาร์จ รถยนต์ไฟฟ้านะคะ สอบถามปอเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ปอขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าปอจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวอื่นให้ชมกันอีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ